ตัดเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาเร็ว สวัสดีวันหยุดยาวนะคะ แต่ว่าฉันไม่หยุดขาย มาเอฟกันเร็วแม่ กางเกงขาสั้นค่ะลูกค้าราคาน่ารักมาก
พันเก้าเก้าสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ถูกมากอะ
เป็นกินข้าวตัดนะจ๊ะ
กางเกงขาสั้นนะคะ ลูกค้า อย่ารอช้าค่ะกับความคุ้มค่านี้ลูกค้าเอาไปขายกำไรแน่นอน เป็นแบบว่าเอว เอวแบบสวยๆงามๆแม่ ความสีสันสวยงามของน้องแอปเปิลนะคะ ลูกค้ารู้อยู่แล้วเนาะ
เอเอ
มาค่ะแม่ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาเปิดกันตัวแรกก็คือ สีฉ่ำเลย นี่ค่ะลูกค้าจ๋า ราคาน่ารักมากค่ะลูกค้าในป้ายแอปเปิลนี้นะคะ ลูกค้าน้องกระกางเกงกระโปรงตัวนี้เป็นกางเกงกระโปรงนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าราคากระสอบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะลูกรีวิวเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกรีวิวมีแค่ลูกเดียวใครเอฟทันเอาไปค่ะสวยมาก ลูกค้าขายได้ทุกตัวไม่ต้องห่วง ดูสิแม่ เป็นคลาสไซส์นะคะ ลูกค้ามีทุกไซส์จ้ะ สีสวยงามมาก นี่ มีความแบบว่าน้องมีความปักด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ นี่น้องปักที่ ดูดิที่ที่ก้นน่ารักมากลูกค้า ลูกค้าลูกรีวิวมีแค่หนึ่งลูกนะจ๊ะ ใครเอฟทานเอาไปค่ะ สวัสดีวันหยุดยาวด้วยนะแม่สำหรับลูกรีวิวก็คือลดไปเลยสองร้อยบาทนะคะ ลูกค้า น้องแอปเปิลนะคะ ตัวนี้เป็นป้ายน้องแอปเปิลจ้า ใครยังไม่เคยเอาไปลูกค้าเนี่ยเป็นงานที่แบบว่าขายได้ตลอดกาลไม่ต้องห่วง ใส่อยู่บ้านไปเที่ยวทะลงทะเลได้หมดเลย นี่นะคะ
ลองไปนี้ไปที่เดียวไปเดียว มันจะเป็นมุกมาก เนี่ยเราไม่ลืมด้วย
ดูจ้ะ ทำไม
อย่างงานแสดงใช่ไหม
ดูลูกค้า
ดุง
น่ารักมาก
มีดุง
น้อง Apple ลูกค้ามีหลากหลายป้ายนะลูกค้าในป้าย Apple เนี่ยลูกค้าอยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามแอดมินได้นะคะ ลูกค้าในป้าย Apple เนาะจะเป็นกางเกง Lisa M นะคะหรือ แอล เอส เอส นะคะ งานขายดีของเราเนาะลูกค้ามีเหมือนกันนะคะ อยากได้อะไรอยากดูป้ายไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวอวบกางเกงยีนอ่าเสื้อยีนเดทยีนนะคะ ลูกค้ามีทุกอย่างเลยนะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติม inbox สอบถามได้นะคะ ในโกดังของเรามีทั้งงานจีน ยู เอส แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋านี่เนาะอู้สีน่ารักจังลูกค้า มีทุกสีค่ะกันไปคลาไซด้วยนะคะลูกค้า
ไม่ได้แล้วเปลี่ยนเลย
ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเคยเข้ามาดูเนาะลูกค้า ดูกันก่อนดูสินค้างานป้ายนี้กันก่อนนะคะ เป็นงานน้อง Apple นี่จ้ะ ดูดิ
ดำก็ดำ
นี่ มีดำด้วย มีสีเฟดด้วย ยีนเข้มยีนอ่อนมีหมด
อืมสีขาวสวยมาก
นี่ค่ะ
ดูเลย หนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ยี่สิบสอง เนี่ย สี่สองสี่ไฟ
อุ้ยสวยอะลูกค้า หนูให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้เป็นงานปักจ้ะลูกค้าจ๋า ราคาคือน่ารักมากนะแม่ ราคานี้ลูกนี้นะคะ เหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกค้าใคร F ทันรีบเอาไป ลูกรีวิวมีแค่อย่างละลูกนะคะ ลูกค้าใคร F ทันได้เลยแม่ แล้วที่สำคัญนะคะ ได้แบบคือกำไรไปอีกอะถ้าเราได้เป็นลูกรีวิวนะคะ ลูกค้า นี่ เกิดต้นทุนจะถูกลงด้วยกำไรมากขึ้น ใครสะดวกมาหน้าร้านนะคะ มาที่หน้าร้านได้เลยอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบสามนะคะ ลูกค้า search ใน map ได้เลยว่าโกดังผ้าบางแวกนะคะ ลูกค้าก็จะขึ้นเนาะอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบสามนะจ๊ะ
เนี่ยแพนด้า
สะดวกมามาได้เลย ดูดิลูกค้า คือความจีนอะมีความแฟชั่นแล้วก็แบบลูกเล่นแบบอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะลูกค้า
และ
ทุกลูกไม่ต้องห่วงเราเปิดเช็คสเปคกันตลอดนะคะ
ตัวส้ม
ลูกค้า
ตัวส้ม
นี่เห็นไหมน้องกระดงกระดุม ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากระดุม ตกต้นทุนตัวละไม่กี่บาทเองลูกค้า เราเคยเราเราเคยนับได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูดูให้ เจ เอส เจ เจ เอส เราเคยนับได้อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัวนะคะ
ร้อยสี่สิบห้า
ลูกค้า แต่ว่าในแต่ละกระสอบเนี่ยลูกค้าก็จะมีความเล็กใหญ่หนาบางของแต่ละผ้ายาวสั้นนะคะ ลูกค้าแล้วแต่ตัวเนาะก็แต่ละกระสอบนะคะสำหรับลูกรีวิวนะ เดี๋ยวหนูจะนับให้อีกทีหลังจากลงไลฟ์นะคะ ลูกค้า
เออ
สนใจก็แจ้งแอดมินได้เลย หรือว่าถ้าหนูลงไลฟ์แล้วยังไม่มีคน F สามารถถามจำนวนกับแอดมินได้นะคะวิตัวนี้น่ารักมากลูกค้า เป็นคละไซส์นะลูกค้า อันนี้เป็นไซส์ L นี่ สวยมาก
ตัว ข้าว
จะเอา ดู อันนี้เป็นสี ดำ ดำแบบอะไร ดำเฟดเหรอ สวยอะลูกค้า ดูสิ งานแบบเดล เดเวล
อีส
ดีมาก ป้ายแอปเปิลลูกค้าทำถึงอยู่แล้วนะคะ ป้ายนี้ความแฟชั่น หนูพยายามจะติดกระดงกระดุมให้ได้เห็นเนาะลูกค้า ลูกค้าจ๋าใครรับแจ้งได้เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ดู ลูกค้า แฟชั่นมีทั้งแบบ ขาปล่อยขาตัดขาพับมีหมด
อันนี้ ชอบอ่ะ
โอ้สวยนะแม่ นี่
ว่าไม่ต้องไปรีดหรอกไม่ต้องไปซัก
ใช่จริงๆแค่แบบว่าหนูแนะนำให้แบบถ้าจะไม่ได้รีดอะลูกค้าทำให้อย่างเงี้ย
แขวนไว้ได้เลย
ลูกค้าก็วางทับทับทับกันอะเดี๋ยวมันก็จะเรียบเนาะ ถ้าไม่ได้แบบที่จะว่างที่จะสามารถรีดได้อะลูกค้ากางแล้วก็ทับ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 กันไว้
อืม
เดี๋ยวมันก็จะคลายคลายยับกันไปอีกนิดนึง
สวยไปไป
โอ้โห ดูทรงดิลูกค้า
นี่ สีดำก็สวยนะ
ดูทรงก่อน
แต่ไม่ต้องแขวนเยอะนะ
ใช่ สีดำมาสวยเหมือนกันนะลูกค้า มีทุกสีแม่ อันนี้ทูโทนรู้สึกมาก อุ้ยสวยอะลูกค้าจ๋า
ส่งสะบัดหน่อย
สะบัดหน่อยนะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ
คือพยายามจะแบบช้าหน่อยแต่ว่าเราแบบให้เห็นทรงเนาะลูกค้า
เฮ้ยสวย
นี่
กวนนู้นนี่
นี่ลูกค้า สวยมาก ดูอันนี้เป็นทูโทน
นี่ทหารด้วย
ทหารเจ้าหูอลังการไหมปะ ลูกค้ามาทุกหน่วยอะ
สามดาวอะไรผู้กองเหรอสามดาวผู้กองเหรอ
ดูดิ เป็นงานแบบว่างานงานสแกนงานสกรีนเหรอ ลูกค้าน่ารักมากแบบเท่ๆ
อ้าวผู้กองมาได้ไงสามดาว
เห็นไหมลูกค้าความแบบน่ารักความแบบเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นขาพับค่ะลูกค้า มีทั้งขาแบบขาฟูขาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกค้าฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้เข้าบ้านเขียวนะคะ หนูฝากด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะว่า อ่าหนูมีการอัปเดตนะคะแล้วก็มีการแจ้งเตือนนะคะ ลูกค้าอยู่ในนั้นเนาะเวลามีโปรโมชั่นหรือว่ามีกิจกรรมดีๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดด้วยนะจ๊ะเราจะมีการลงของก็จะแจ้งก่อนเนาะเพราะว่าบางทีนะคะ ลูกค้าบ้านฟ้าค่อนข้างช้าเนาะอาจจะไม่อัปเดตขึ้นนะคะ แต่ว่าเวลาหนูมาไลฟ์หนูก็จะ ลงให้ก่อนลงให้ก่อนนะลูกค้า ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าของน้อง Apple หรือว่าจะเป็นงาน
ซาร่า
ยู เอส หรือว่าเป็นงานญี่ปุ่นเรามีทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้ามีสินค้าหลากหลายประเภทนะคะ อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมก็แจ้งแอดมินอยากดูตัวอย่างงาน อย่างเช่นอ่ะอยากดูตัวนี้ค่ะมีแบบวิดีโอไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขอดูได้นะ เพราะว่าเราให้ ลูกค้าดูอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเราเปิดรีวิวเนี่ย แล้วก็ให้ดูทุกตัวค่ะลูกค้า
ดูทุกตัว
ในหนึ่งกระสอบอะลูกค้าถามว่าแบบว่ามีมีแบบไม่สวยบ้างไหมคือหนูต้องบอกว่าจริงๆอะแล้วแต่คนชอบไม่ชอบด้วยเนาะลูกค้า
เปิดไมค์หรือยังคะ
หนูเปิดแล้วนะพี่ไม่ติดเหรอคะหนูเปิดแล้ว ลูกค้าได้ยินไหมจ๊ะได้ยินไหมครับ
ไม่ไม่ติดเลย ติดแล้ว
ได้ยินไหมแม่ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ยินเหรอคะ
ได้ยินหรือยังครับลูกค้า
หนูลองเข้าโทรศัพท์ให้ใหม่แป๊บนึงค่ะนี่งดงามปะละงดงามปะหลำปะเลือ ราคาคือดี แม่กางเกงยีนตัวหนึ่งซื้อก็ร้อยห้าสิบสองร้อยเลยนะ ถูกๆแต่ลูกค้า มือสองแล้วก็ขายได้ลูกค้าห้าหกสิบอะหนูบอกเลย ต้นทุนนี่ก็ไม่ถึงยี่สิบบาทด้วยซ้ำมั้งลูกค้า
ได้ยินแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ประมาณร้อยไอ้ประมาณสิบกว่าบาท
ขออภัยด้วยค่ะลูกค้าจ๋า เออ ลูกค้าตกตัวแล้วประมาณสิบกว่าบาทเองนะแม่ ถูกไม่ไหว
สิบห้าบาทตกตัวละสิบห้าบาท
นี่ อันนี้แบบยาวหน่อย เห็นไหม อย่างที่หนูบอก บางทีก็มีความแบบขาสั้นนั่นแหละ แต่อาจจะแบบยาวลงไปนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
มีแบบหลายๆประเภท
นี่สวยมาก
อุ๊ย อุ๊ย สวยมาก ลูกค้ามือหนึ่งด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอใส่ให้ดูก่อน
จัดทรงก่อน
จัดทรงก่อน
อ่ะถอดกระโปรงเธอออกก่อน
ลูกค้าดู ป้ายยังห้อยอยู่เลยนะคะ ดู สวยมากแม่
อืม
ราคานี้ลูกค้าลูกนี้เท่านั้นนะลูกค้าสำหรับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ตัวนี้เป็นลูกรีวิวนะคะ ลูกค้าได้ครบทุกตัวตามที่หนูโชว์เลยนะคะ ลูกค้าเราเพียงแค่เปิดงานอัปเดตให้ลูกค้าดูเพียงเท่านั้นจ้า ของลูกค้าได้ครบทุกตัวนะคะ นี่ วางจูสวยมากแม่ เข้มอ่อนคละไซส์ลูกค้าเอาไปขายตลาดแม่หนูบอกเลยวัยรุ่นมาฉับ หรือใครแม่แม่ขายอะไรในตอตออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบดีบอกเลย ต้นทุนคือดีมาก ตกตัวละสิบกว่าบาทไม่ถึงยี่สิบบาทอะลูกค้า เท่าไหร่นะราคา ราคาหนึ่งพันลูกนี้เนาะลูกนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเราเคยนับได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัว แต่ว่าเดี๋ยวทางนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกนี้เดี๋ยวหนูนับให้ใหม่เนาะหนูจะแจ้งจำนวนที่หนูจะแจ้งได้คือลูกก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าเรานับกันแล้วนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรานับกันให้อีกทีนึง ลูกค้าดูสวยปะเธอมันเลิศนะแม่ จะสีเข้มสีอ่อนเห็นปะความแฟชั่นนะลูกค้ามีหมดนะคะ ใครอยากดูสินค้าตัวไหนนะคะ หรือว่ามีตัวอย่างงานนะคะ อยากอยากได้ประมาณนี้ก็คือสามารถแจ้งแอดมินได้ ลูกค้าอยากได้แบบนี้ค่ะมีไหมจ้าอะไรเงี้ยแจ้งแอดมินได้เลยนะ เดี๋ยวให้แอดมินบอกให้
ตัวต้ม
นี่แล้วก็จะมีตัวอย่างงานให้ลูกค้าดูเนาะ
เนี่ยเธอเธอบอกว่ากระโปรงใหญ่อะเนี่ยเธอใส่ได้
หนูเตะเป็นหนูลองให้
สวย ไม่ผิดหวังครับ
ขอบกับพรมบางมีไหมคะ
อะไรนะคะพี่
ขอบกับพรมบาง
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวมีอะไรนี่ เอ๊ะ
ไหมพรมเหรอคะลูกค้าจ๋า
หมายผมขอบไงไม่มี
กรอบไหมพรม
อืม
อ๋อลูกค้าจ๋าถ้าเป็นพวกงานไหมพรมอะค่ะส่วนมากของของโกดังเรานะคะจะเป็นป้ายของเราเองเนาะลูกค้าจะเป็นป้าย Apple นะคะแต่ถ้าแบบว่าแบ่งเป็นขอบเลยอย่างเงี้ยไม่มีนะลูกค้าขอดูตัวอย่างงานก่อนได้นะคะหนูมีลงรีวิวสินค้าไว้อยู่เนาะลูกค้างาน แอล เอส เอส นะคะงานไหมพรมจะชื่อว่า แอล เอส เอส ค่ะลูกค้าเป็นป้ายน้อง Apple นะจ๊ะ
ใช่เพิ่งจะเปิดไฟเอง
เออเพิ่งเปิดไปเองอะ อุ้ยลูกค้านี่ไง
คุณเนี่ยสั่งของมาเปล่า
งามนะแม่ หนูไม่ได้สั่ง นี่ อ่ะเราใส่กางเกงไปก่อน
อืมที่ขึ้น
น่ารักชะมุดเลยอู ดู
อืมสวยมาก
สวยจริงลูกค้าเยอะด้วยดูดิยังเปิดกันไม่หมดเลยสามคน ลูกค้างานวงงานแบรนด์ก็มีนะแต่แบบเนี่ย ต้องดู ยี่ห้อยี่ห้อเอา ความสวยความงาม ดูบางตัวเป็นแบบยีนเกงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า หนูติดกระดุมให้ดู
ขอดูค่ะ
อ่าตัวใหม่งาน ไหม
ทัก
แอลเอสเอส
พรม
หาแอดมินได้เลย
ลูกค้าจ๋าทักหาแอดมินได้เลยหรือว่าดูหน้าช่องตอนนี้ก็ได้นะคะลูกค้าในในตอตอก็มีหรือว่าหน้าหน้าบ้านบ้านฟ้าก็มีนะคะบ้านแดงก็มีลูกค้า
บานแดงก็มี
inbox หาแอดมินก่อนดีกว่าค่ะง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยวหนูให้พี่แอดมินส่งให้นะคะแม่ นี่เนาะ
นี่มิกกี้
ทักหาได้เลยหนูเพิ่งจะเปิดไปเมื่อวานเองลูกค้าเมื่อวันก่อน
วันก่อนเมื่อสามวันที่แล้ว
ใช่เราเพิ่งเปิดไปเอง รีวิวหนูลงให้แล้วนะคะลูกค้าดูสินค้าก่อนได้เลยนะคะร้านป้ายของเรานะคะ
ดูรีวิวยังดูไหมล่ะยังไปยัง
แอล เอส เอส จะเป็นป้ายของเราเองคือป้าย
ไปแล้ว
Apple นะคะลูกค้าจะไม่มีป้ายอื่นนะเรามีป้ายเดียวเลยเป็นป้ายของเรานะคะลูกค้าสะดวกมาหน้าร้านนะคะก็มาได้หรือว่าแต่ว่าหน้าร้านเนี่ยหนูแจ้งก่อนเนาะลูกค้าในตัวอย่างงานของหน้าร้านหนูจะมีแค่บางกระสอบที่เป็นรีวิวที่ยังอยู่เนาะลูกค้าแต่ถ้าตัวไหนที่ยังไม่ได้เปิดหนูจะไม่มีตัวอย่างงานให้ดูงานจริงนะคะแต่จะมีเป็นรูปภาพนะคะ อุ้ยดูดิมิสกี้ ลูกค้าน่ารักมาก
อืม
ดู กางกางกระโปรงกางกระโปรงโผล่อะ
เฮ้ยมิกกี้สวย
ลูกค้าดูโซตึ้ง กางเกงยีนเรามีสองป้ายป่ะพี่เรามีป้ายแดงใช่ปะมันมีอยู่ปะ
อันนั้นสิบสี่
ใช่ไหม
อันนั้นสิบสี่
อันนั้นมีอยู่ปะแต่มันจะสั้นใช่ไหม
มีอยู่มี
ถ้าถ้าถ้าลูกค้าอยากได้แบบเป็นแบบฝอฝออ่ะจะเป็นงานป้ายแดงนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นแบบเป็นสูท
อันนี้สิบสี่เลย
ป้ายนะไซซี่เลย
เป็นบูเลย
แบบใส่ฝออ่ะลูกค้า ปัวปัวตัวหม่ำอ่ะ นี่
ใช่ใช่เลยเกงกระโปรงก็มีสวยมาก
ตัวนี้ก็สวย มีหมดนะลูกค้ากระโปรงยีนก็มีนะคะ ลูกค้า นี่
โปรงสั้นก็มี
น่ารัก กระโปรงสั้นก็มี
แต่โปรงยาวไม่มี
กระโปรงยาวไม่มีใช่ลูกค้า
หมด
นี่นะคะ มีทุกสิ่งเห็นไหมบอกแล้วว่าหนึ่งลูกคือคุ้มมากลูกค้า ใครได้ลูกนี้ไปนะแม่ ไม่คุ้มยังไงราคาก็คือแบบเอาไปต่อทุนกันได้เลยกำไรกันไปแล้วอีกสองร้อยบาทนะคะ เพราะว่าแค่ลูกนี้คือเราลดไปเลยนะสองร้อยนะลูกค้า หรือว่าลูกค้าอยากเปิดใหม่อยากจุ่มเองก็ได้นะคะ ในราคาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า
เอ๊ะทีนี้นี่สวยมาก
ดูดิ
คือชอบคอสูง
คือเทเวอร์
สวย
แป๊บนึงพี่ มาไปดูค่ะ นี่ลูกค้า นี่ ดู มีทั้งแบบหนึ่งกระดุมสองกระดุมห้ากระดุมมีทุกกระดุมอ่ะลูกค้า
มีเยอะ
กระดุมแบบเยอะเวอร์ ก็แฟชั่นเนาะลูกค้างานแบบแฟชั่นงานจีนจะเป็นประมาณนี้เลย แบบมีความอะไหล่เยอะนิดนึงแม่ ดูดิลูกค้าเปิดมานานก็ยังไม่หมด ตัวนี้เป็นน้องเดซี่ น้องเดซี่ค่ะดูหูน่ารักมากแม่ ราคานี้คือไม่ซื้อไม่ได้หรอปะ ลูกค้าฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามแอดมินได้นะคะ อยากรู้อยากดูตัวไหนนะคะ ลูกค้าในกระสอบเนาะหรือว่ามีตัวอย่างงานนะคะสามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะ แอดมินรอตอบอยู่ค่ะ ลูกค้าในบางรายการนะคะ มีซื้อคู่ลดสามร้อยซื้อคู่ลดห้าร้อยนะคะ ลูกค้าแล้วแต่ประเภทงานนะคะ ลูกค้าก็ไปดูสินค้าเพิ่มเติมเอากันได้เลยจ้า นี่ แม่รอดรอดปังปังจริงๆลูกค้าถูกมากนะแค่หนึ่งเจ็ดเก้าพันเจ็ดเก้าสิบลูกค้าเอาไปลงตลาดอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าง่ายๆขายได้แน่นอนไม่ต้องห่วง
สีชมพูก็มี
ไม่ไม่ไม่วางไม่รีดก็ได้หรือแบบถ้ารีดก็จะเห็นหน้าผ้าผ้ามันก็จะสวยขึ้นไงแม่ เอาไปทำป้ายทำอะไรเองพวกกางเกงยีนเนี่ยลูกค้าหนูเห็นเขาขายมือสองกันประมาณห้าหกสิบบาทนะคะตัวนี้ต้นทุนประมาณสิบกว่าบาทลูกค้ามันยี่สิบบาทค่ะ จำนวนเดี๋ยวเรานับให้อีกที นี่จ้า ลูกค้าดู มีหลายทรงหลายแบบ อุ้ยอลังการไปปะนี่อุ้ยขอโทษ นี่ลูกค้า ตัวนี้แหละ แบบนี้คือแพงเลยหนูบอกให้ ตัวนี้คือแพง มือหนึ่งประมาณสองร้อยสามร้อยได้อะลูกค้า แบบนี้ที่เป็นงานอะไหล่อะไรแบบนี้ลูกค้า แพงนะแม่
แพง
งานอะไหล่อะ
สวยด้วย
ไซส์จะสวยด้วยนะจ๊ะ ลูกค้า อันนี้ลูกนี้นะ เป็นงานป้ายแอปเปิลนะคะ ลูกค้า น้องแอปเปิล ชื่อรหัส เจ เอส กางเกงขาสั้นนะคะ ลูกค้า ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ลูกรีวิวเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
โอ้
นะคะ ลูกค้า อยากดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่าทักหาแอดมินได้เลยเนาะลูกค้าตัวนี้เป็นป้ายน้องแอปเปิลนะคะ
ตัวไอ้นี่นึง
ลูกค้าอยากดูสินค้าเพิ่มเติม inbox เดี๋ยวหนูให้พี่แอดมินส่งให้นะคะ งานจะมีทั้งบนราวนะคะ แล้วก็มีอยู่ด้านล่างด้วยลูกค้าจำนวนประมาณร้อย ร้อยยี่สิบตัวนะคะ ลูกค้าบวกบวกบวกลบบวกลบกันไปนะลูกค้านี่นะ หนูให้ดูตัวอย่างงานนะคะ มีสีเข้มมีสีอ่อนนะคะ ลูกค้านี่เนาะ อันนี้สีเข้มค่ะ ลูกค้า หรือว่าเป็นสีสีก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ทุกๆลูกนะลูกค้าจะมีคลาไซส์กันทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเป็นป้ายนี้นะคะ ลูกค้าน้องแอปเปิลนะคะ ราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกรีวิวเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เจอกันไลฟ์ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ